ก็จะมีปัญหาเอ่อไม่ใช่ไม่มีปัญหา มันก็จะมีกระแสมาเรื่อยๆ ทีนี้เรื่องของการลบรูปเนี่ยหอมยอมรับว่ามีปัญหากันจริงนะคะ แล้วก็ส่วนเหตุผลอะไรนั้นหอมขอเป็นเรื่องส่วนตัว สถานะวันนี้หอมยังไม่ใช้คำว่าเลิกนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการดูพฤติกรรม
อืม
เราดูเขาเหรอ ไม่ใช่ เขาดูเรา
เห็นเหมือนที่เขาโพสต์มันคล้ายๆเหมือนเขาจับผิดอะไรเราได้สักอย่าง
ค่ะ เอ่อ ไม่หลายคนสงสัยว่าเป็นเรื่องผู้ชายหรือเปล่า เพราะว่าข่าวออกไปเยอะมากว่ากลับไปกินคนเก่าซุกผู้ชายอะไรเงี้ย หอมบอกว่าฟังข่าวบันเทิงแค่ผ่านๆเลยนะคะ
เออ
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีแค่คนสองคนที่รู้ แม้กระทั่งรัศมีแขเพื่อนสนิทหอมยังไม่มีใครรู้เนื่องจากว่าหอมไม่ได้พูด คนสนิทจะไม่ค่อยกล้าถามเมื่อเราไม่พูด ฉะนั้นวันนี้หอมเป็นหนึ่งในสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ฉะนั้นฟังสิ่งที่หอมจะพูดวันนี้นะคะ หอมไม่มีเรื่องมือที่สามหรือเรื่องของการนอกใจเพราะหอมไม่เคยนอกใจแฟน เอ่อเหตุผลของการที่เรามีปัญหากันก็เป็น หอมที่ยังแบบผิดกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างที่เขาตั้งเอาไว้ ซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดของเราเอง ฉะนั้นความผิดทั้งหมดเนี่ยหอมน้อมรับไว้คนเดียว ถ้าจะด่าให้ด่าฝั่งนี้ เพราะว่าเป็นคนผิด
กฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้นี่คือยอมรับกันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าคะหรือว่าเขามีความ
เป็นเป็นคนละมุมมองค่ะ หอมมองว่า เออเออเหมือนกับหอมรู้สึกว่าบางบางบางเรื่องเนี่ย ถ้ามันปล่อยผ่านไปไปได้ก็ก็ก็ปล่อยผ่านไป เพื่อเอาอนาคตที่แบบอยู่กันแล้วสบายใจแต่เขารู้สึกว่าเราเป็นแฟนกันอะเราสามารถรู้รับรู้เรื่องของกันได้ได้ทั้งหมดอะไรเงี้ย แต่หอมมองว่าชีวิตของเรามันมีเรื่องส่วนตัว อันนี้คือความที่ไม่ตรงกัน พอไม่ตรงกันปุ๊บเราก็ไม่ได้เคลียร์กันว่ากฎเกณฑ์ของเราจะเป็นยังไง มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้น แต่ว่าก่อนเกิดปัญหาเขาก็ก็บอกแล้วอะบอกแล้วว่าอืมอันนี้อย่านะอย่านะเพราะเขาไม่โอเคกับเรื่องนี้ แต่เราก็ด้วยความที่แบบบางทีก็เบลอๆทำงานเยอะมาก คือตอนที่เรียกคุยกันก็ยิ่งพูดหอมก็ยิ่งดูแย่ เพราะว่าสมองหอมไม่ทำงานนะคะ คือมัน มันคุยกันตอนตีสองอะตอนนั้นอะเราก็คุยกันไม่รู้เรื่องเขาก็เลยบอกโอเคนะ อันนี้เขาไม่โอเค แล้วก็คือคืนนั้นก็เป็นคืนที่เหมือนแบบเหมือนนักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตไปละ แล้วก็ ก็ยังงงๆอยู่เพราะมันตีสองแล้ว แล้วตีสามตีเจ็ดโมงเขาต้องตื่นไปทำงาน ก็ยังแบบสมองไม่รับรู้อีกว่าเกิดอะไรขึ้น คือมันยังงง ฉะนั้นพอการลบรูปปุ๊บสังคมกดดันหอมหอมไม่มีคำตอบ เพราะว่าหอมตัวเองก็งง แล้วก็ตื่นเช้ามาหอมต้องทำงานเช้าเลิกดึกอยู่สองวัน ก็ไม่มีเวลาที่จะคิดทบทวนเรื่องตัวเอง จนกระทั่งวันที่สามได้มีเวลา คิดทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราอะไรเงี้ย หอมก็ เหมือนกับโทรกลับไปทีเพื่อขออุทธรณ์อันนี้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อ <laughs> รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อแก้ต่างตัวเองก่อนเพราะว่า
โอเคค่ะ ศาลว่าไงคะ
เออเพราะว่าวันนั้นเหมือนกับเรา เราเราถูกตั้งคำถามอย่างเดียว แล้วเราไม่มีคำตอบ แต่วันนี้เราไปหาคำตอบในคำถามที่เขาสงสัย เราก็ พยายามหาหลักฐานมา ตอนแรกก็เขาก็ก็ไม่แหละ อืม เราก็พยายามเคลียร์ตัวเอง คือพยายามพูดแบบใจเย็นขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งณจุดตอนนี้ที่ที่เขาให้หอมมาดีที่สุดคือการดูไปก่อน ฉะนั้นสถานะคำว่าเลิกหอมยังไม่ใช้นะตอนนี้นะคะ แล้วก็อะไรก็ตาม อย่าไปด่าฝั่งนู้นเพราะไปด่าฝั่งนู้นเนี่ยมันหนาวถึงตรงนี้เลย
มีอะไรใส่ที่เรา
จริงๆแล้วปัญหามันเกิดขึ้นช่วงไหนครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังเห็นหวานกันอยู่
ค่ะ
หวานกันแล้ว
เลย
เออจริงๆหอมไม่อยากยึดเรื่องสามแซ่บเข้าใจปะสามแซ่บเป็นรายการอัดเทปทุกคนรู้ว่ามันคืออัดเทป
แบบเหมือน
อย่าง
ให้เราอยู่วงการบันเทิง
อย่างวาเลนไทน์ก็ยังเห็นมีภาพเออ
ยังหวานอยู่เลย
มันคือภาพอดีตก็วันลบอะค่ะรุ่งขึ้นของวันลบก็คือคืนนั้นแหละค่ะที่มีปัญหาก็
จริงๆสิ่งที่เขาไม่อันนั้นนะคะเราคิดว่าเรารับได้ไหมกับสิ่งที่เขาขอมา
เปลี่ยนทุกอย่างค่ะเขาไม่ได้ขอแล้วตอนนี้แบบว่านำเสนอเลยค่ะ ก็เป็นแบบเออเขาเรียกว่าเปลี่ยนการปกครองกันเลยทีเดียวยอมยอมแบบให้มีการปฏิวัติกันขนาดนั้น
ล้าง
ไม่อึดอัดหรอคะ
แต่เรายอมรับได้ไหมคะ
เออทำไมเรายอมคะ
ไม่อึดอัดหรอคะไม่เป็นตัวเองแบบนี้
เออไม่อึดอัดค่ะเพราะว่าเรื่องกฎเกณฑ์บางอย่างหอมมีแค่ไม่กี่ข้อเท่านั้นเอง
อืม
ไม่ใช่ทั้งชีวิตของหอม
อืม
คือเรามาอยู่จุดนี้เรารู้แล้วว่าคนนี้เป็นคนดี
อืม
หอมเองก็เป็นคนดีคือแค่เล็กๆน้อยๆที่ที่เราควรจะปรับกันแต่ว่าบางเรื่อง ความเป็นส่วนตัวหรือความติดของหอมเนี่ยถ้าจะมีแฟนอ่ะมันต้องแชร์แล้วนะวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นของเขาแล้วนะ
อ่า
แล้ว
ฉะนั้นข้อปรับมันนิดเดียวเองค่ะ
แล้วหลังจากเกิดเรื่องอ่ะการคุยอะไรกันน้อยลงไหมครับผม
ระดับความสัมพันธ์มันถูกลดลงตั้งแต่แบบตอนแรกสรรพนามเปลี่ยนไปพอเปลี่ยนไปปุ๊บมันมีความเย็นชาแบบเย็นเข้าไปที่ขั้วหัวใจเลย
เออ แฟน เอาจริงตอนนั้นรู้สึก hurt หรือเสียใจไหมกับสิ่งที่เป็น
มันเจ็บกว่าความเย็นชามากกว่าค่ะแต่ว่าหอมก็มีหมอดูคู่กายอะเนาะ หมอดูก็บอกทิศทางของหอมมาว่าต้องยังไง
เออ
เหมือนช่วงนี้ก็คือตามง้อป่ะฮะ
เดินหน้างออย่างนี้ได้ไหมคะ
พิสูจน์ตัวเองค่ะก็อยู่ในช่วง จะเรียกว่าง้อมันก็คงไม่ได้เดินหน้าง้อแบบว่าอะไรเหมือนที่เราเคยเห็นอะนะคะคือคนนี้เขาไม่ต้องการ action ที่แบบ เล่นใหญ่
เออ
คุณเป็นคนดีสิคุณลองเป็นคนแบบที่เขาต้องการให้แบบรู้สึกว่าแฟนคือคนที่สำคัญกับคุณจริงๆสิช่วงที่หอมทำงานหนักหอมยอมรับว่าหอมละเลยจริงๆความเสมอต้นเสมอปลายของหอมลดลงจริงๆในขณะที่เขายังอยู่
อืม อืม
ฉะนั้นมันก็เลยแบบ พอวันที่ที่เขาเดินออกจากชีวิตเราเนี่ยมันก็เลยได้ทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเรายังทำดีไม่พอแต่ว่ามันเห็นแล้วล่ะว่าบันไดของการทำดีมันต้องทำยังไงบ้างในการดูแลเอาใจใส่เขาคือวันนี้เขาทำดีกับหอมมาร้อยเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ที่ผ่านมาตอนหอมทำงานยุ่งๆหอมไปได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
ฉะนั้นวันนี้หอมเลยขอโอกาสว่าให้หอมได้ดูแลให้หอมได้มีโอกาสแบบทำหน้าที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
อืมแล้วหลังจากเกิดเรื่องอ่ะได้
แต่เราว่าเราก็
ค่ะ
เจอกันบ้างไหมครับผม
เพิ่งเจอวันนี้เองค่ะแต่เจอวันนี้คือ
อ่า แป๊บเดียว
เอาของไปให้ เพราะว่าบังเอิญมีของที่เขาจะต้องใช้ปกติเขาจะมาเอาใช่ไหมคะแต่เราบริการ
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับรถเอาไปให้แต่ว่าก็คือแค่ยื่นของอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็แยกย้ายเนาะ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างครับผม
การที่เราต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วมันจะ
เป็น
ทนไปไปได้อีกนานไหมคะ
เราได้ไหมคะ
เออมันไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองค่ะปรับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กสำหรับหอมแล้วก็เวลาที่ที่มีความไม่เข้าใจกันนะหอมจะนั่งชั่งน้ำหนักแล้วว่า ใครผิดหรือใครถูกซึ่งหอมรู้สึกว่าเหตุผลของการเปลี่ยนหรือการร้องขอของเขาอะมันเปลี่ยนได้สมเหตุสมผลทุกอย่างมันมันมีเหตุผลค่ะ
อืม อืม
ไม่ได้แบบยอมตามเขาทุกเรื่องค่ะ
ลดความติดลงเลยใช่ไหมคะ
เราไม่มีโลกส่วนตัวแล้วค่ะ มีแต่โลกของเรา
เป็นเรื่องของเรา
มันมันมันรวดเร็วไปไหมครับเหมือนเพิ่งเปิดตัวแล้วแบบต้องโดนให้ปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ย
เออชีวิตคนมัน control ไม่ได้ค่ะหอมอยากจะมีชีวิตเหมือนที่ คือ การเปิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะคะแต่ความรักมันต้องเดินหน้าเพราะเขาต้องการความชัดเจนว่าเฮ้ยวันนี้คุณแบบว่าวันนี้เรามีเขาคนเดียวนะฉะนั้นมันเป็น step ค่ะหอมเลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นสื่อเองหรือสังคมประชาชนเองก็เลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นคุณก็รับรู้เรื่องหอมตามที่หอมบอกเนี่ยแหละมันมันหนีสังคมไม่ได้อะหอมไม่ได้สร้างกระแสแต่หอมเป็นคนในกระแส ก็ไม่รู้จะหลบยังไงเหมือนกัน
แล้วท่าท่าทีของอีกฝ่ายดูอ่อนลงบ้างยังครับผม
ดูเข้าใจมาก
อืมก็ยอมให้คุยทุกวันจากที่แบบ เอ่อแค่ช่วงเย็นหรืออะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็เช้ากลางวันเย็นได้เออแล้วก็แบบ คือมีเหมือนแบบวันนี้เราอยากคุยกับเขาก็คุยได้เขาก็เริ่มมีคำถามกลับมาบ้างมีมี reaction ตอบกลับมาบ้างก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คือตอนนี้ก็แบบ อยากให้เขามีญาติเป็นสไปเดอร์แมนก็อยากให้มีเยื่อใยบ้าง
เราไม่อยากเสียเขาไปว่างั้น
อืม
ไม่อยากหอมพูดเลยว่าหอมไม่อยากเสียคือแต่หอมตอบไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะอภัยให้หรือเปล่าแต่วันนี้หอมต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อนหอมไม่สามารถจะบอกว่าเธอจะดีกับฉันไหมไม่ใช่วันนี้หอมต้องเอาของไปขายแล้วคือสุดท้ายคุณซื้อหรือไม่ซื้อแค่นั้นเองแต่หอมเชื่อว่า
จะเป็นยังไง
คือณวันนี้มันพอพอสถานภาพมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้ที่คนใหม่ๆจะเข้ามาหาเขาซึ่งคนใหม่ๆอ่ะทั้งเด็กทั้งสวยกว่าแต่ละคนหอมเชื่อเลยว่าโปรไฟล์ดีกว่าหอมเพราะตลอดระยะเวลาที่ที่คบกันเขาก็บอกเลยว่าประมาณไหนที่เข้ามาหาเขาซึ่งก็ ดีกว่าทุกคนเลยเออก็คือดีกว่าเราทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่วันนี้หอมก็ถามแล้วว่ามีคนเข้ามาคุยอยู่ไหมเขาบอกไม่มี ฉันไม่มีหอมก็ถือว่าฉันก็ยังอยู่ในสิทธิ์นะ
กังวลไหมครับว่าระหว่างนี้
อืม
จะมีใคร
จะยังไง
เอ่อ
ตัว
เมื่อไหร่ก็ตามที่
ตัว
ที่มีคนเข้ามาหอมจะเดินถอยออกทันทีเพราะหอมเป็นคนที่ไม่ชอบซ้อน
อืม
แล้วหอมก็รู้สึกว่า มันก็ต้องให้เกียรติกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยถ้าเขาคุยกันอยู่อะไรแบบนี้ค่ะแต่ลึกๆก็คิดเลยว่าหนึ่งหอมมีข้อดีคือหอมเป็นคนดีหอมซื่อสัตย์ที่สำคัญหอมเป็นผู้หญิงตลกบุก Google หายาก
ถ้ามองวันนี้เหมือนเรารักเขา
คิดเข้าข้างเอง รักรักรักคือหอมก็บอกเลยว่าเอออันเนี้ยมันด้วยความที่มันมองถึงอนาคตไปแล้วอะว่า ว่าหอมไม่ต้องการคนดีแต่หอมอยากเจอคนที่ใช่แล้วในเมื่อคนนี้หอมเจอคนที่ใช่แล้วหอมขออนุญาตไม่ปล่อยไปง่ายๆนะทำดีที่สุด จนกว่าจะถึงที่สุดแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้อ่ะ หอมยอมรับอย่างหนึ่งว่า มันไม่มีใครสมหวังไปทุกเรื่องแต่วันนี้หอมจะเดินหน้าด้วยความสุขนะไม่ว่าบทสรุปจะเป็นยังไงฉะนั้นสื่อจะไม่ได้เห็นน้ำตานะคะเสียใจด้วย
พี่หอมครับถามนิดนึงกับ
เดี๋ยว
ค่ะ
เอ่อพิธีกรบางคนบางรายการอะไรอย่างเงี้ยที่เขา
ค่ะ
เชื่อไปคน
พูด
อ่า
พูดถึงเราในทางที่อาจจะไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างกับข่าวนี้
เป็นธรรมดานะคะที่มีคนรักแล้วก็มีคนเกลียด วันนี้สังคมมองว่าผมหอมล้ม ฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่ชอบหอมจะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่ามีบทบาทแต่ถ้าวันนี้ คุณจะเชื่อเขาหอมไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าหอมกับเขาเราอยู่ในคนละจุดอยู่แล้ว สิ่งที่เขาเป็นหรือนิสัยที่เขาเป็น ก็ไม่ใช่ตัวหอมคือ เอาง่ายๆเราเคมีไม่เหมือนกันอะถ้าคุณชอบแนวนั้นก็ไปฝั่งนั้นหอมไม่ซีเรียสเลยแต่วันเนี้ยหอมจะบอกกับแฟนคลับทุกคนที่ ที่ฟังจากปากคนอื่นมานะคะแล้วก็มีความลังเลหอมจะบอกว่าคุณเลือกเชื่อดาราคนนี้คุณไม่ผิดหวังหอมเป็นคนดีจริงๆแล้วก็ตามหอมต่อไปเหอะหอมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเพราะหอมจะไม่มีวันไหนเลยที่คิดไม่ดีแล้วทำไม่ดียังเป็นคนเดิมเสมอค่ะ
ถ้าซันดูอยู่
ค่ะ
อยากพูดอะไรกับเขาฮะ
มีอะไรอยากจะบอกกับเขาไหมคะ
เออ หอมแค่อยากจะแบบ จะบอกอะไรดีอะ <laughs> ก็ รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> เออ ก็หอมอยากจะบอกว่าเออสิ่งที่ผ่านมามันมันดีมากมันดีมากเกินกว่าจะเสียไปง่ายๆจริงๆฉะนั้นวันนี้ ไม่ต้องเชื่อในคำพูดหอมว่าหอมจะทำได้หรอพิสูจน์แล้วก็ดูหอมแค่ให้โอกาสหอมพิสูจน์แค่นี้หอมก็พอใจแล้วค่ะ แล้วก็ไหนๆก็วันนี้หอมมาอีเวนท์ที่ไม่ได้เงินก็ขออนุญาตโปรโมทสินค้าหน่อย
ไม่ไม่บอยเมื่อกี้เจอบอยพี่บอยว่าไงบ้างจิกกัดอะไรกันบ้างไหมคะพี่บอย
เออพี่บอย เขาเห็นให้กำลังใจเราด้วย
อ๋อพี่บอยพี่บอยขึ้นขึ้น ไอ จี ว่าแบบเป็นกำลั่งใจเห็นใช่ไหมคะแต่ในไลน์พี่บอยพิมพ์มาว่า
ใช สม
ไม่คิดเลยว่าวันนี้มันจะมาเร็วถึงขนาดนี้
ความสม
<laughs> แล้วหอมขออนุญาตขอบคุณคนที่ช่วยหอมหน่อยเพราะว่าวันนี้เพื่อนพี่น้องในวงการอ่ะ น่ารักมากพี่ลิงเป็นคนโทรไปหาให้หอม คือหลายคนยื่นมือเข้าช่วย พี่บอยพิษณุ ไลน์ไปนะคะแล้วก็คือไลน์ไปการันตีว่าเฮ้ยเพื่อนพี่เป็นคนดีนะคะ
อืม
ส่วนพี่ลิงเนี่ย โทรไปเพื่อแนะนำชีวิตคู่ คือแค่นี้หอมก็รู้สึกดีมากๆแล้ว แล้วก็แม่ตั๊กลีลาก็รู้สึกจะ direct message ไปหาซันใน ไอจี
อืม
คือเนี่ยคือฝั่งหอมนี่คือคนที่อยู่ฝั่งหอมแล้วเป็นคนดีๆฉะนั้นวันนี้คนฝั่งหอมที่หอมได้รู้จักหอมถือว่าแบบคุ้มแล้วในชีวิตนี้ที่มารู้จักคนแบบนี้ฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้ใครลุกขึ้นมาว่าหอม ยังไงก็คือ เขาไม่ใช่ไม่ใช่คนที่อยู่ในชีวิตเรา ฉะนั้นวันนี้หอมขออนุญาตไม่ให้ราคากับสิ่งเหล่านี้เลย
ต่อให้เขาใจแข็งยังไงเราก็พร้อมที่จะเดินหน้างอใช่ไหมคะ
ค่ะก็คงมีระยะเวลาของมันนะเนาะ <laughs> ก็คือหอมไม่อยากตื้อจนเขาแบบรู้สึกรำคาญนะคะก็คือหอมก็จะแบบ คุยแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มากหรือว่า หรือใช้อำนาจเก่าๆที่เราเคยมีอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบทักว่าทำไมทำตัวน่าสงสารจังอะไรเงี้ยซึ่งหอมก็บอกว่า ชั่วโมงนี้มันก็ไม่มีสิทธิ์อะเนาะไม่มีปากไม่มีเสียงอะไรเงี้ยก็เงียบๆเวลาเขาพูดอะไรก็จะได้แต่ ค่ะ
จริงๆเผื่อใจไว้ไหมคะ
ค่ะ
เผื่อ
ค่ะ
จริงๆเผื่อใจไว้บ้างไหม
ใจไหมคะ เผื่อ
เอ่อ ตอนนี้ยังไม่เผื่อเดี๋ยวมันท้ออ่ะ
อ่า
แต่แต่แต่ก็แบบหอมหอมดูจาก reaction ของเขามากกว่าตอนนี้ ห่วงแฟนคลับมากๆนะคะหลายคนคือ หอมรู้เลยการโพสต์การเป็นเขาพยายามโพสต์พุชทุกอย่างเพื่อให้แบบเอาสิโพสต์มันทุกวันเดี๋ยวมันต้องดีกันอะไรเงี้ย แล้วคือคือเราคู่เนี้ยก็มาจากเสียงแฟนคลับเหมือนกันที่ได้มาคบกันฉะนั้นวันนี้หอมก็อยากให้กลับมาฉะนั้นแฟนคลับก็อยากให้เน้นกำลังใจมากกว่าส่งกำลังใจให้กับคนทั้งคู่แล้วหอมเชื่อว่า มันอาจจะทำให้เขารู้สึกดีอุณหภูมิในในความรู้สึกเขารู้สึกดีมากกว่าการแบบไปถล่มด่าโดยที่เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยค่ะ
ข้อตกลงที่ทำที่คุยกันไว้ค่ะมีเรื่องอะไรบ้างคะบอกได้ไหมต้นหอม
นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอืม
เออเดี๋ยวนะหอมนึกก่อนว่าจะอะไรบ้าง
ห้ามนอกใจ
พูดจาดีขึ้นห้ามพูดหยาบอะไรเงี้ยหรอ
ห้ามนอกใจ
พูดหยาบคงทำไม่ <laughs> ไม่เขาไม่ได้ร้องขอก็แบบว่าเออเราจะไม่มีความลับต่อกัน
อืม
คือเขาบอกเขาก็รับได้ทุกเรื่องอยู่แล้วขอให้เราแบบเปิดใจแต่ในมุมมองของหอมหอมรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ต้องพูดกันทุกเรื่องหรอกเอาที่เรื่องสบายใจอะไรเงี้ยเพราะว่าหอมก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องเขาทุกเรื่องหอมก็อยากรับรู้แต่เรื่องสบายใจแต่ว่ามุมเนี้ยจะหายไป อ่ะรู้เรื่องเขาก็ได้วะ
เออ
<laughs> ก็จะไม่มีตรงกลางระหว่างกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ความสม่ำเสมอของหอมอันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ได้ร้องขอนะคะแต่ว่าหอมคงจะทำให้ได้เท่ากับที่เขาทำให้
แชร์ อืม
มันเล็กน้อยจริงๆมันปรับได้ ถ้าได้มีโอกาสปรับ
เออขอศาลอุทธรณ์ใช่ไหมคะ
พี่หอมถามพี่หอมถามอีกนิดนึงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กับคนที่เขาพูดถึงพี่หอมในทางไม่ดีพี่อาจจะเป็นพี่พิธีกรหรืออะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เฟลไหมเพราะว่าเราก็เหมือนแบบอาจจะไปเคยเจอเขาในอีกบทบาทหนึ่งเคยร่วม
ร่วมงาน
เพราะ
งานกับเขาหรือ
ก็
ว่าการที่บอกว่าเรามีคนอื่นไหมซุกคนอื่นไหมเนี่ยมันก็ทำให้เราเสีย
อะไรเงี้ย
อืม
หายเหมือนกัน
คงไม่รู้ว่าทำไมถึงถึงถึงพูดอย่างนั้นออกไปนะคะ แต่อาจจะด้วยการทำรายการหรืออะไรก็ตามอืมแต่หอมว่าถ้าพูดแบบนี้มันก็มีผลกับสัมพันธ์ที่ดี เพียงแต่หอมก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ในชีวิตคือ หอมยังไงก็ได้หอมได้หมดคือ จะคุยก็ได้หรือไม่คุยก็ได้อะไรเงี้ย
อาจอาจจะมีโอกาสที่ได้เจอเขาหรือร่วมงานกับเขาอีกอย่างเงี้ยพี่หอม
ร่วมงานคงไม่ไม่ได้ร่วมงานนะคะ
ไปไปรายการที่เขาเป็นพิธีกรอยู่หรืออะไรเงี้ย
หอมว่าเราเลือกได้อ่ะ
จะ
อืม
เออ
ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสร่วมงานเราจะสะดวกร่วมงานไหม
หอมตอบไม่ได้ไว้ถึงวันนั้นดีกว่าคือ
ถ้าเขามาขอโทษหรืออะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่เราไม่ได้ติดใจ
มีบางคนมาขอโทษหอมหอมให้อภัยนะ
ไม่ติดใจเลยค่ะที่เขา
ไม่ให้ราคาดีกว่า
อืม
ไม่ใช่ไม่ติดใจหรือไม่อะไรไม่อะไรเลยอะค่ะไม่คอมเมนต์แล้วกันหอมว่าวันนี้หอมขอไม่ตัดสินคนเหล่านี้หอมเชื่อว่าสังคมแสดงความคิดเห็นไปเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าสถานการณ์นี้พิสูจน์คนรักหอมเลยหรือเปล่า
พิสูจน์เลยค่ะว่าใครเป็นยังไง พิสูจน์เลยว่าเฮ้ยวันนึงเราเคยเจอหน้าคนนี้คนนี้เป็นแบบนี้นะแต่วันเนี้ย คนนี้พูดถึงเราแบบนี้นะ ขอบคุณมากหอมขอบคุณเหตุการณ์นี้นะที่ทำได้รู้ว่าใครเป็นยังไง
อย่าง
แค่แบบการได้รู้ว่าใครสักคนเป็นยังไงหอมว่ามันมันคุ้มค่าแล้วนะคะน้อยคนนะคะที่จะรู้ว่าใครพูดถึงเรายังไง
อืมรวม
ซึ่งวันนี้เขาก็ ก็พูดต่อหน้านะดีกว่าเขาไปพูดลับหลังหอมก็หอมขอบคุณมากค่ะ
รวมทั้งอดีตคนรักด้วยป่ะคะ
หอมขอไม่พูดถึงนะคะหอมเชื่อว่าความคิดเห็นสังคมแสดงความคิดเห็นไปหมดแล้ว
พี่หอมไปเรื่อง
ค่ะ
บางคนบอกว่าที่มันมีข่าวเนี่ยเหมือนเราจะเรียกงานเรียกกระแสอะไรอย่างนี้
อืม
อืมมีงาน
อ๋อ ผู้จัดการอยู่ตรงนี้พอดีจะถามว่าหอมมีเวลานอนไหม <laughs> ไม่ เอ่อสร้างกระแสไหมก็อย่างที่หอมบอกค่ะหอม ไม่ต้องสร้างกระแสแต่ว่าหอมเป็นคนในกระแสแค่ทำอะไรทุกอย่างมันเป็นข่าวหมดเลยคือณวันนี้หอมไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องร้องของานแล้วก็หอมบอกเลยว่าถ้าวันนี้ซันแคร์กระแสสักนิดนึงยังจะดีมากนะซันไม่แคร์เลยนะคะหอมบอกหอมบอกเลยอ๋อแล้วหอมขอขออนุญาตนิดนึงคือที่แบบว่าซันลบรูปแล้วบอกว่า ซันไม่แมนอะไรเงี้ยหอมอยากให้มองว่า ลบรูปหอมคนที่ควรจะเดือดร้อนหรือเสียใจน่าจะเป็นหอมแต่วันนี้หอมไม่ได้เสียใจหรืออะไรเลยนะคะแล้วก็หอมว่าซันแค่ลบรูปอ่ะ ก็ยังก็ยังแมนกว่าผู้ชายบางคนนะคะ แบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยหอมหอมว่าแค่ลบรูปมันไม่ไม่ไม่น่าจะถูกมองว่าไม่แมนอะนะคะแล้วก็มีนักข่าวไปถามซันว่าทำไมซันถึงลบรูปซันบอกว่าผมก็ลบเป็นเรื่องปกติอันเนี้ยหอมฟังก็รู้ว่าซันไม่มีทางพูดแบบนี้ฉะนั้นสื่อฟังหูไว้หูนะคะประโยคนี้ซันไม่ได้พูด
ถามแล้วใช่ไหม
ถามแล้วค่ะจริงๆจริงๆหอมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้พูดแต่หอมถามเพื่อความมั่นใจว่าซันพูดประโยคนี้ออกไปหรอเพราะว่าสังคมโจมตีซันมาก ซันก็บอกเลยว่าซันไม่ได้พูดแล้วหอมก็เชื่อว่าเนี่ยประโยคนี้ซันไม่ได้พูดฉะนั้นวันนี้สื่อทุกอย่างมันเร็วมากเลยค่ะแค่ออกจากปากใครก็ได้ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับสื่อฟังหอมเพราะหอมคือหนึ่งในสองคนที่เกิดเหตุการณ์ นะคะ
อย่างนี้ก็เรียกว่าว่าเราอีกทีซันออกงานแล้วเราฟังเขา
ซันออกงานใช่ค่ะหอมลุ้นตัวโก่งเลยค่ะคือถ้าบอกว่าเออความสัมพันธ์เราเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ทุกคนขึ้นกันว่าริบต้นหอม เออแต่หอมยอมรับนะยอมรับไม่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
พี่หอม
ตายแล้ว
พี่หอมคาดหวังความสัมพันธ์ครั้งนี้กับซันยังไงครับ
เหมือนเรา
คือหอมอยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสได้จับมือกัน สัญญาว่าจะไม่ปล่อยค่ะ
แต่งงานเลยไหมคะ
ฝากเรื่องผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักด้วยไหนๆก็โดนด่าเรื่องสร้างกระแสแล้วยังไงก็ด่าหอมซื้อของหอมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ค่ะ
ของพี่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 
อ่ะกล้องทีวีหน่อยนะครับ
เสิร์ฟแบบมัน
หอมจ๋าหอม หอม หอมมองกล้องนี้หน่อยจ้าหอม หอมกล้องนี้จ้าหอม หอมจ้าตรงนี้ค่ะ
มองข้างด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้องเข้าต้องเข้าไปในงานอีกแล้วครับ
ว่าจะเข้าไปทางมิวสิกเพื่อนอะไรอยู่เยอะมากไปก็ แล้วหอมมองไปก็หอมค่ะหอม พี่หอมเอาเอามุมที่หอมมาค่ะ
มุมนี้สวย
พี่โต้พี่โต้
น้องๆค่ะเดี๋ยวพอดีต้นหอมมีคิว
ต้นหอมทางนี้ด้วยค่ะ
หอมค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไปไปไป
ขอบคุณค่ะ
ต้นหอมขออีกครั้งต้นหอมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่รอนะคะ
มา